เอาละครับเรายังมีเวลาอีกหน่อย <coughs> ผมไปคุยเรื่องเศรษฐกิจโลกเนี่ย นะครับต่อว่าเอ๊ะเศรษฐกิจโลกนี่แย่จริงหรือ นะครับวันนี้คนหลายๆคนยังงงงกงกงเลยเพราะว่าฟังคนนั้นก็บอกว่าเออเนี่ยจะดีขึ้นดูแบงก์กำไรตั้งสองล้านล้าน นะเอ่อกำไรเยอะสะท้อนเศรษฐกิจดีแล้วก็
อืม
<coughs> กำไรดี เพราะว่าเอ่อเรามีลูกค้าดี แต่ตอนนี้เอ๊ะชักไม่แน่ใจฮะ
ไม่แน่ใจแล้ว
ว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ยเริ่มจากเศรษฐกิจโลกก่อนว่าเอ๊ะมันมันไปไหวไหมเอ่ย
ครับ
นะซึ่งวันนี้เราก็มาดู นะว่าเอ๊ะเศรษฐกิจโลกเนี่ยมัน ไปได้ขนาดไหนอย่างไร อันแรกก็ไปดูที่หนี้สินก่อน
ครับ
คือหนี้เนี่ยในโลกเนี่ย โอ้โหหนี้ตอนนี้มันบานหทัยเลย คราวนี้ถามว่าไอ้หนี้เนี่ยมันเกิดมาจากอะไรเอ่ย
อืม
นะก็เกิดมาจากความขัดแย้งของสงคราม
ครับ
เอ่ออเมริกันเนี่ยมีหนี้มากที่สุดนะตอนนี้จาก สามสิบเอ็ดจุดสี่ เมื่อปีที่แล้วก็กลายเป็น สามสิบสี่ ล้านล้านเหรียญในปีนี้ตอนนี้ ไอ้หนี้ของอเมริกาเนี่ยเอ่อผมดูแล้วนี่อเมริกันไม่มีทางที่จะคืนหนี้ได้เลย
ฮะ
เพราะว่า ในแต่ละปีเนี่ยงบประมาณนะที่จะต้องใช้เนี่ยก็ต้องมายกเพดานหนี้
ครับ
นะ ไม่ผ่านเพดานหนี้รัฐบาลอเมริกันไม่มีเงินจ่ายกับเอ่อเป็นค่าแรง
อืม
เงินเดือนให้กับพนักงาน นะในอเมริกาและก็ทั่วโลกที่ขึ้นอยู่กับรัฐบาลอเมริกัน ในอดีตห้าปีที่แล้วสิบปีที่แล้วไม่มีใครเชื่อว่าอเมริกันเนี่ยจะมีหนี้เยอะเท่ากับตรงนี้
ครับ
และก็ไม่มีใครเชื่อว่าอเมริกาจะไม่มีปัญญาจ่ายหนี้ เพราะว่าวันนี้อเมริกันผมมองไม่ออกเลยนะคุณวิชัยหรือท่านผู้ชมคนไหน
ครับ
มองออกช่วยกดเข้ามาในในเอ่อเอ่อที่คอมเมนต์ นะให้ทีหนึ่งนะครับเดี๋ยวคุณวิชัยช่วยอ่านให้หน่อย
ได้ครับ
แล้วช่วยบอกทีว่ามีทางออกอะไรบ้างที่อเมริกันนี่สามารถจะคืนหนี้ได้ ผมเห็นอเมริกันมีเงาของดาบนะฮะเอ่อเอ่อเอ่อสมุไรยาวๆ อยู่ในภาพตลอดเลย
ครับ
ผมเชื่อว่าอเมริกันต้องชักดาบ
อืม
นะเพราะว่าหนึ่งหนี้ที่ตอนนี้กลายเป็นสามสิบสี่ล้านล้านเหรียญ แล้วก็ที่สำคัญคืออเมริกันนั้นนะอันนี้ก็แหกกฎ นะฮะขโมยพิมพ์ นะกระดาษออกมาเป็นแบงค์อยู่เกินกว่าเก้าล้านล้าน
อ๋อ ครับ
ไอ้เก้าล้านล้านเนี่ยมันเป็นกระดาษมันไม่มีมูลค่าแต่อเมริกาอาศัยความเชื่อถือของคนที่มีต่อเงินดอลลาร์
ครับ
นะฮะเพราะว่าอเมริกันเนี่ยไปล็อบบี้พวกอาหรับบอกว่าซื้อขายน้ำมันนะหรือให้เขาใช้เงินดอลลาร์ นะแล้วซื้อขายอะไรกันในโลกนี้ก็พยายามใช้ดอลลาร์ ฉะนั้นดอลลาร์เนี่ยมีคนใช้กันเยอะมากแต่ปัญหาคือความเข้มแข็ง
ครับ
ของความเป็นจริงในอเมริกันดอลลาร์นั้นไม่ได้ดี อย่างกับที่ทุกคนเข้าใจ ฉะนั้นไอ้ตรงนั้นเป็นประเด็นไอ้ตรงนี้เป็นเป็นเรื่อง นะครับที่ตอนนี้กำลังกลายเป็นนะฮะแผลที่ขยายตัวอันที่หนึ่งอันที่สองนี่ก็คือสหภาพยุโรปซึ่งมี จี ดี พี เนี่ยใหญ่กว่าอเมริกาหน่อยหนึ่ง
ครับ
นะ ซึ่งถามว่า ยุโรปนั้นตอนนี้เป็นยังไงก็โดนยูเครนเข้าไปงอมแงมเลยโดยเฉพาะอังกฤษ
อ่า
อังกฤษเนี่ยถอนตัวออกจากสหภาพยุโรปนะก็ถอนออกมาเสร็จแล้วตอนนี้ก็อ้วกอ้วกเสร็จแล้วยังไม่พอนะเข้าสู่สงครามยูเครนแบบเกือบจะเต็มตัวเลย นะหลายประเทศในยุโรปนั้นก็ทำตาม นะอังกฤษเพราะอังกฤษกับอเมริกานี่เขาเหมือนกับคอหอยกับกระเดือก
อ่าไปด้วยกันได้
ฉะนั้นอังกฤษก็ดียุโรปก็ดีนะคุณ วิชัย
ครับ
ปรากฏว่าตอนนี้ นะติดหนี้
งอมแงม
งอมแงม แล้วพอติดหนี้ไปเสร็จเนี่ย เออมันก็พลังมันก็น้อย
ครับ
ฉะนั้นการเติบโตเนี่ยของ ยุโรปกับอเมริกาเนี่ยซึ่งมี จี ดี พี เนี่ยไปประมาณครึ่งหนึ่งของโลก อันนี้ถือว่าตอนนี้เติบโตต่ำมาก
อืม
เพราะถูกหนี้เนี่ยมามาล้างคอ
ครับ
คราวนี้เราก็ไปดูประเทศอื่น นะฮะว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าอย่างนี้แล้วประเทศอื่นๆได้รับผลกระทบไหมได้รับผลกระทบเพราะว่าไอ้สองประเทศเนี่ยเขาเป็น
ยักษ์ใหญ่
เขาเรียกว่าเป็นเหมือนเอ่อเอ่อทำไมล่ะซานตาคลอสซื้อ
อ๋อซื้อทุกอย่าง
สินค้าเพราะเขาเองตอนนี้ทำแล้วก็ไม่คุ้มอย่างอเมริกานี่ชั่วโมงหนึ่งของค่าแรงนะ
ครับ ครับ
ชั่วโมงละสิบห้าเหรียญแพงกว่าค่าแรงในเมืองไทยเนี่ยหนึ่งวันซะอีก
อืม
อเมริกันเนี่ยวันนี้ทำตัวเองว่าเออฉันมีรายได้สูง นะโดยการที่ทำไมเอาเงินในอนาคตมาใช้
ครับ
ฉะนั้นหลายๆคนก็เอาเงินนะในอนาคตเอามาใช้สักเกลี้ยงเลยตอนนี้ก็กลายเป็นหนี้ เงินอนาคตนั่นคือหนี้ที่วันเนี้ยที่เรามีปัญญาที่จะคืนไหม อเมริกันเป็นเป็นเป็นอะไรที่เป็น ประเทศที่ ใช้สารพัดอย่างเรียกคนอเมริกาคนฝรั่งเขาเรียกทริกกี้
อ๋อ
หรือเจ้าเล่ห์
เจเลย
เจ้าเล่ห์เนี่ยอย่างกับเช่นเอาเงินอเมริกันเนี่ยไปผูกกับดอลลาร์
<laughs> อ่า
ไปผูกกับเรื่องการนำเข้าส่งออกนะฮะอะไรก็แล้วแต่ซึ่งทำให้ภาพของอเมริกาเงินเนี่ยน่าเชื่อถือเพราะว่าคนเห็นมูลค่า
ครับ
แล้วคนก็เอาเอาของเนี่ยไปซื้อขาย นะไปแลกกับกระดาษว่างั้นเถอะ
อืม ครับ
ฉะนั้นตรงเนี้ยมันก็พอนานเข้านานเข้ามันเริ่มเหมือน เอ่อเรื่องแผลมันเริ่มปริ
ฮะ
นะฉะนั้นวันเนี้ยผมก็เลยอยากจะบอกว่าอันแรกเลยคือมหาอำนาจเนี่ยตอนเนี้ยนะฮะคือเศรษฐกิจไม่ดีเลย
อืม
อันที่สองนะครับตัวของจีนเอง จีนเนี่ยแต่เดิมผ่านมาเนี่ยนะ <coughs> ถอยหลังกลับไป นะ <coughs> จีนเนี่ยมีการเจริญเติบโต แปดถึงเก้าเปอร์เซ็นต์
ครับ
แต่ถ้าถัวเฉลี่ย สามสิบ ปีที่ผ่านมานั้นจีนก็ตัวถัวเฉลี่ยประมาณ เก้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงมากแต่วันนี้ จีนกลายเป็นโตผมคาดว่าปีนี้นะ
ครับ
จีนจะโตอยู่ประมาณ สี่ถึงห้าเปอร์เซ็นต์ ก็เท่ากับหายไปตั้งครึ่งหนึ่งอะ
อืม หายไปเยอะมาก
ถามว่าจีนนั้นหายไปครึ่งหนึ่งมีผลกระทบอะไรเอ่ยก็กำลังซื้อสิเพราะว่าตอนนี้เนี่ยคนไทยขายสินค้าไปจีนเนี่ยมากที่สุด
ครับ
หมายความว่าสำหรับประเทศไทยส่งออกนะ
ครับ
จีนกลายเป็นลูกค้าใหญ่ที่สุดของประเทศไทย
ครับ
นะฮะอันนั้นอีกอันหนึ่งที่สำคัญก็คือบริษัทจีนตอนนี้อยู่ในประเทศจีนตอนนี้ล้มละลายกันเป็นว่าเล่น
อ๋อครับ
แล้วรายใหญ่ๆเนี่ยติดหนี้กันเนี่ยสองแสนล้านเหรียญ
อุ้ย
แสนสามหมื่นล้านเหรียญ แล้วอันล่าสุดเนี่ย ก็ประมาณแสนสองหมื่นล้านเหรียญไอ้นี่รายใหญ่ๆนะ รายใหญ่ๆนี่รวมกันแล้วก็มากกว่า จี ดี พี ไทยนี่ต้องเยอะ
ครับ
ฉะนั้นจีนเองนี่ก็ตอนเนี้ยเอกชนแย่
อืม
เศรษฐกิจแย่
ครับ
อันนี้ถามว่าทำไม เศรษฐกิจจีน แย่แต่รัฐบาลไม่แย่
อืม
เพราะว่าเพราะว่า ทาง ฝ่ายของเอกชนเนี่ยเวลาจะทำอสังหาริมทรัพย์เนี่ยก็ต้องไปซื้อที่ดินมาจากรัฐบาลไง
ครับ
เอาที่ดินมาก็ประมาณห้าสิบปีบวกยี่สิบปี นะอันเนี้ยก็จะได้สิทธิ์ก็เรียกว่าซื้อสิทธิ์ไม่ใช่ซื้อที่ดิน
อืม ครับ
อันนี้ทุกคนก็เอาเงินไปจ่ายรัฐบาล ไปจ่ายเอ่อ ให้รัฐบาลรัฐบาลนี่ก็ได้ค่าที่
อ่า
นะได้ค่าที่เอ่ออันนี้มามาก้อนหนึ่งละอันที่สองเนี่ยไอโครงการนี้พอทำขึ้นมาเป็นอสังหาริมทรัพย์หรืออะไรก็แล้วแต่ทุกอย่างเลยนะเมื่อมีการลงทุนรัฐบาลจีนก็เก็บภาษี เห็นไหมฮะฉะนั้นรัฐบาลจีนนี่ได้สองอันได้ค่าที่
สอง อ่า
กับได้
ภาษี
ภาษี
ครับ
ฉะนั้นรัฐบาลจีนเนี่ยถ้าเกิดว่าเมืองจีนนี่จะเจ๊งเบ้งกันจากเอกชนนี่รัฐบาลจีนไม่เป็นไรเลย
ไม่เจ๊ง
อืม
<laughs> ครับ
อืม รัฐบาลจีนยืนอยู่เหนือลม เพราะฉะนั้น
อ๋อ
ตอนนี้ความเข้มแข็งของจีนเนี่ย เราอย่าไปมองเฉพาะแค่ ที่บอกว่าโอ๊ยเศรษฐกิจจีนไม่ดีอะไรต่ออะไรไอ้เศรษฐกิจจีนไม่ดีเพราะเอกชนเนี่ยลงทุนเกินตัวเอง
อ๋อครับ
เห็นทุกอย่างในประเทศจีนนี่ทำอะไรได้กำไรหมด
อะฮะ
ทำอะไรแล้วก็ถือว่าตัวเองนั้นเอ่อเอ่อเรียกว่าประสบความสำเร็จหมด ตรงนี้มันไม่ใช่แบบนี้อีกแล้วเพราะว่า
อืม
เพราะว่าอเมริกาไปบีบคอจีนว่าโรงงานในจีนไม่ว่าจะเป็นของประเทศใดก็แล้วแต่ที่ส่งสินค้าไปอเมริกาเริ่มตั้งแต่โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
ครับ
เขาเพิ่มภาษีนำเข้า
อืม
เห็นไหมฮะฉะนั้นตรงนี้ล่ะก็กลายเป็นเรื่องที่อยากจะบอกว่านะ ตัวที่สองเศรษฐกิจจีนไม่ดี จากเอกชนที่ลงทุนเกินตัว ซึ่ง สภาพตอนนี้เนี่ย โอ้โหมันก็ดูแล้วไม่จืดเลยนะ
จริงครับ
เพราะว่าเพราะว่าต่อไปนี้นี่เอ่อจะมีบริษัทต่างๆเนี่ยเจ๊ง อย่างกับตอนนี้อิตาเลียนไทยก็ดีหรือบริษัทใหญ่ๆที่มีหนี้มีสินผมนึกไม่ออกเลยว่าแบงค์เขาปล่อยกู้ให้กับอิตาเลียนไทยได้ยังไง
ระนาว ยังไง ครับ
เนี่ยหนี้ต่อเงินทุนห่างกันสิบสองเท่า
อื้อฮือ
โอ้อันนี้อันนี้อันนี้แสดงถึงความสามารถในการกู้เงินของอิตาเลียนไทยเนี่ย นะอันนี้สุดยอดเลย
ฮะ
อิตาเลียนไทยตอนนี้มีหนี้เป็นแสนแสนล้าน นะในขณะที่ ไม่มีเงินที่จะไปจ่ายดอกเบี้ย อันนี้อันนี้เป็นโครงสร้างของ ปัญหาหนี้สินที่หลายๆประเทศไม่ว่าจะเป็นจีนไม่ว่าจะเป็นเวียดนามอเมริกายุโรปกำลังมีปัญหาเหมือนเดะเลย
อืม
คือคือกู้กู้เสร็จแล้วเกินตัว
ไม่มีจ่าย
เสร็จแล้วไม่สามารถที่จะไปไปไปใช้ได้ใช้คืนได้ก็เหมือนกับรัฐบาลอเมริกันที่พูดเมื่อกี้นี่แหละ
ครับ
นะฮะว่ารัฐบาลอเมริกันมีหนี้ ตอนนี้เนี่ยโอ้โหตั้ง หนึ่งร้อยยี่สิบ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะของ จี ดี พี แล้วคนอเมริกันวันนี้เนี่ยเอ่อแน่นอนบริษัทยักษ์ๆของอเมริกาเขาก็ยังทำงานได้ดีแต่ตอนนี้ก็มีการเรื่องของทำไมล่ะยื่นซองขาวพนักงานละ
โอ้ ใช่ครับ
นะตอนนี้ก็กลายเป็นเรื่องที่ว่าอเมริกันนั้นตอนนี้มีบริษัทตอนเขาที่แล้วมีแบงก์ล้มละลาย นะตอนนี้ก็มีบริษัทที่เรียกว่ามีปัญหา
อื
นะ
ม
กำลังเข้าสู่การถูกเรียกว่า ฟ้องล้มละลาย นะตอนนี้ถ้าเกิดว่ามันเป็นอย่างนี้ไปเรื่อยๆมากๆขึ้นเนี่ย ผมก็คิดว่ากำลังซื้อของโลกเนี่ย นะมันจะลดลง
ครับ
เมื่อมหาอำนาจอย่างพวกนี้คุณวิชัย
ครับ
เขา ไม่มีความสามารถในการคืนหนี้แล้วเอาเขาจะมีมีความสามารถมาซื้อของเราเหรอ
ไม่มี ครับ
โอ้
อืม
ฉะนั้นวันนี้ผมก็เลยมีความเป็น ห่วงนะว่าไอ้บริษัทที่ตอนนี้กำลังทำความเสียหายให้กับบริษัทอื่นๆเนี่ย ก็คือเรื่องของการลงทุนแบบไม่มีหูรูด
อืม
คือเจออะไรเอ้ยวดคิดว่าดีลงทุนหมด
เอาเลย
เออวันนี้ก็คือเรียกว่าเกินตัวนะฮะฉะนั้นเขาบอกว่าตอนนี้ไม่ใช่ต้มยำกุ้งแต่เป็นต้มกบ
โอ้ยครับ เปลี่ยนจากกุ้งเป็นกบครับ
เออก็กลายเป็นกุ้งต้มยำกุ้งนี่มันทำไมมันนานมาแล้วตอนนี้ก็ปีนี้เป็นปีต้มกบ
อ่า ฮะ
เออคราวนี้ตามต้มกบนี้เป็นเพราะอะไรก็เป็นเพราะว่าหนี้สินท่วมตัว
อืม
แล้วหนี้สินทั้งโลกเนี่ยมันก็โอ้โห มีปัญหา ฉะนั้นเราก็เลยมามองว่าเอ๊ะถ้าเป็นอย่างนี้นะ คุณวิชัย
ครับ
เราอะในคนไทยเราจะทำยังไงเอ่ย
ฮะ
เราจะจะมีการเตรียมตัว นะอายุต้มกบนะให้เหมือนกับต้มยำกุ้งอย่างไง
อืม
เพื่อที่จะหลีกเลี่ยง นะ
ครับ
ว่าเราเนี่ยจะไปถูกต้มอีก
อืม
เออวันนี้รู้สึกว่าเอ่ออะไรอ่ะไอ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 พวกแก๊ง call center ก็เริ่มอีกแล้ว
ใช่ครับ มาอีกแล้วครับคุณผู้ชม
ผมเป็นกองทุนผู้สูงอายุใช่ไหม
สูงอายุ ใช่ครับเขาอ้างชื่อคุณผู้ชมฮะ
เออ
ครับ
พวกนี้นี่แหม มาอีกแล้ว
มาอีกแล้วครับ
นะก็แสดงว่าผมเนี่ยไปต้มกบได้ดี
<laughs>
ต้มคนดูได้ดีนะเขาได้เงินไปเยอะ
อ๋อ
ผมว่าหลายพันล้านเลยแหละ
ครับ
ฉะนั้นก็ใช้ชื่อผมใช้อะไรผมไปหลอกคนที่ไม่รู้อีโนอีเนโดยเฉพาะแฟนคลับนะที่แบบมีน้ำใจกับผมเนี่ยเออผมก็อยากจะบอกกับแฟนคลับนะ
ฮะ ครับ
ว่าวันเนี้ย ไอ้เรื่องของการที่จะไปเชิญชวนมีอะไรลงทุนไม่มี นะอมตะไม่มีชวนเชิญคนมาลงทุนเลยยังไงก็ขอให้ทุกคนนั้นระวัง
อืม
นะปัญหาในปีต้มกบ
ครับพี่เจ้ากบ
นะ ว่าว่าวันนี้เพิ่งจุดเริ่มนะเดี๋ยวกบเนี่ยก็คงจะกระโดดโลดเต้นออกมาจากในในในกระทะที่น้ำมันร้อนขึ้น
อ่า ครับ
นะครับฉะนั้นวันนี้เราก็เลยเอาเรื่อง นะของไต้หวันซึ่ง มีผลกระทบต่อภูมิภาคนี้อย่างมาก และและวันนี้ก็คือเรื่องของเศรษฐกิจนะฮะที่เราต้องเข้าใจว่าเศรษฐกิจโลกเนี่ย วันนี้เป็นอย่างนี้
อืม
และที่สำคัญที่สุดก็คือว่า เราเนี่ยจะไม่ให้เราเนี่ยเป็นแบบที่เขากำลังเป็นได้อย่างไง
อืม
อันนี้ก็ต้องมาเข้าใจ ต้องมาคิด ต้องมาวางแผนเพื่อจะหลีกเลี่ยงไม่ให้มีปัญหา นะครับต่อเศรษฐกิจที่ไม่ดี วันนี้ผมก็เอาเรื่องนี้มานะฮะนำเสนอแก่ทางด้านท่านผู้ฟังผู้ชมทุกท่านนะครับเพื่อนำไปสู่การวางแผนอย่างถูกต้องไม่ให้เป็นกบที่ถูกต้มอยู่ในกระทะนั่นเองคุณวิชัยครับ
ครับขอย้ำนะฮะคุณฟังท่านใดที่เจอพวกมิจฉาชีพพวกนี้ท่านอย่าเพิ่งไปเชื่อนะครับดีที่สุดคือท่านตรวจสอบก่อนนะฮะแล้วก็บอกกล่าวกันมาเดี๋ยวพวกเราจะต้องช่วยกันแก้ปัญหานี้กันต่อไปนะครับขอบพระคุณคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราคุยกันใหม่วันศุกร์หน้า